ค่ะ เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ เขาก็จะอยู่กับควายทั้งวันค่ะ เขาจะตั้งชื่อควายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อืม
น้องตัวเล็กๆอ่ะจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะ อืม ก็แล้วเขาจะพูดกับควายทุกวัน <laughs> ปีนี้ก็เลยตั้งใจมาตั้งใจที่จะมาทำฟาร์มแล้วก็เลี้ยงควาย แล้วก็ควายอ่ะเป็นสัตว์อ่าเลี้ยงของประเทศไทย ที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายายเรานะคะ แล้วทีนี้คุณมาเขาอยากมีส่วนร่วมเป็นอีกส่วนหนึ่งอะที่จะได้เลี้ยงควายค่ะ ด้วยความรักความชอบส่วนตัวของเขาค่ะก็พูดให้เขาฟังเขาก็เลยบอกอ้าก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงที่น่ารักนะ <laughs> กลับมาก็เลยเลี้ยงค่ะ
Uh, we were just setting up th this area, the new farm. We do have some ideas for a name. Are we trying to suggest that now, Anna, or?
ส่วนตัวพี่แล้วน่ะก็คือกับคุณมาร์กน่ะเลี้ยงควายอ่ะด้วยความรักอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอืมเลยเลยเป็นแบบนี้แล้วเลยกลายเป็นมีข่าวมีอะไรคนสนใจอยากมาดูค่ะ ก็เลยจะตั้งกำลังคิดชื่อฟาร์มอยู่ค่ะตัวค่ะ เพราะว่าเขาจะคุ้นกลิ่นกลิ่น
สัญชาติ
สัญชาติออสเตรเลียค่ะ อันนั้นเขาก็จะอยู่ของเขาประจำอ่า
Yeah,
ไงนะฮะ
take the hat.
อันนี้คือแม่ลูกไหมคะ
คาลี
You got water. No.
I think she's she's going
อืม
อืม
เตรียมอะไรก่อนใช่ไหม
ค่ะค่ะเพราะว่าเราจะไปแล้วค่ะที่ต้องเพราะว่าชีเห็นอ่าอ่าลูกๆไปเดี๋ยวเขาต้องไปลงน้ำด้วยกันค่ะ เพราะว่าถ้าไปไหนเขาจะตัวหนึ่งไปเขาจะไปด้วยกันเป็นฝูงเลย Calm down.
Looking forward to come back to Thailand for a totally, we wish that we can create something for a lot of people to come and visit us and see what they do and what we do, and create a atmosphere for everyone, happy atmosphere for everyone. Hope that doesn't happen anytime soon, but um, no, we would have family and friends, I'd suggest, to, to be able to invite in that. And that's also in the future, we can meet people outside the family now to come in and, and enjoy our farm.
ค่ะเขาบอกว่าเอ่อเป็นอนาคตยังอีกไกลค่ะ แต่พูดถึงก็ยังมีมี family ของพี่มีเพื่อนของพี่ที่เขาชอบเหมือนกันค่ะ ก็ตอนนั้นค่อยพูดอีกทีว่าใครจะเป็นคนดูแลต่อค่ะ
อืม
แต่ส่วนตัวพี่น่ะ พี่มีอ่ามีหลานชายที่ทำอยู่ด้วย เขาจะเป็นอ่าเขาจะรักสัตว์เขาก็จะไปตอนนี้เขาไปตัดหญ้าอยู่
อืม
เขาก็เขาเฝ้าอยู่ตอนนี้ อ่า แล้วพี่ลูกสาวลูกสาวนะจะจะเป็นจะชอบมากเลยค่ะ อยู่ต่างประเทศแต่เขาจะกลับมาอยู่ประมาณนี้แหละปีสองปี
อืม
ถ้าถ้าพี่หมายถึงพวกพี่สองคนน่ะ ไม่ไม่ได้อยู่ดูก็จะส่วนจะเป็นลูกสาวกับหลานชาย
อืม